สวัสดีขอรับ วันนี้กระผมจะมาเปรียบเทียบปืนพกโมเดล Glock จาก สอง ค่ายยอดนิยมในวงการ airsoft คือค่าย ดับเบิลยู อี และ Army Armament ว่าค่ายไหนน่าเล่นมากกว่ากันนะขอรับ แต่ก่อนอื่นกระผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่ารุ่นที่ผมนำมาเปรียบเทียบกันในวันนี้ไม่ใช่รุ่นเดียวกันเป๊ะๆนะขอรับ เพราะฝั่ง ดับเบิลยู อี ผมใช้ Glock สิบเก้า ส่วน Army Armament ผมใช้เป็น Glock สามสิบสี่ ดังนั้นจะเปรียบเทียบแบบตัวต่อตัว ผมว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะขอรับกระผมเลยจะขอพูดภาพรวมจาก feeling การเล่น วัสดุและราคาเป็นหลักนะขอรับ เริ่มจาก feeling การเล่นก่อนนะขอรับ ปืน Glock จากค่าย ดับเบิลยู อี จะให้ความรู้สึกถึกทน มือจับแน่น ตัวปืนมีน้ำหนักดี ยิงมันตามสไตล์ของ ดับเบิลยู อี ขอรับ recoil เนี่ยเรียกได้ว่าแน่น ๆ เลยขอรับ ส่วน Army Armament มันจะให้ความรู้สึกที่คล่องตัวกว่าขอรับ น้ำหนักจะเบากว่าเล็กน้อย และไกจะค่อนข้างลื่น โดยรวมถือว่าควบคุมง่ายกว่าขอรับ ต่อมาที่วัสดุ ดับเบิลยู อี จุดเด่นของมันคือความถึกขอรับ วัสดุโดยรวมดี งานประกอบแน่น สมกับเป็นค่ายที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดขอรับ แต่ใช้ไปนานๆสีดำอาจจะมีตกนิดหน่อยขอรับ ในส่วนของ Army วัสดุอาจจะไม่หนาเท่า ดับเบิลยู อี ขอรับ แต่พัฒนาขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะมากขอรับ งานภายนอกสวย รายละเอียดดี และสไลด์ตอบสนองไวกว่าพอสมควรขอรับ แต่ยังซีล magazine อาจจะดีไม่เท่า ดับเบิลยู อี นะขอรับ ในส่วนของราคา ดับเบิลยู อี จะมีราคาสูงกว่าเล็กน้อยตามคุณภาพและความคงทนขอรับกระผมใช้มาตั้งนานและยังไม่เห็นเป็นอะไรสักทีเลย ในส่วนของ Army จะมีราคาถูกกว่าขอรับ เหมาะกับมือใหม่ หรือคนที่อยากลองโมเดล Glock ในงบจำกัดขอรับ ท้ายที่สุดเรื่องความแม่นยำขอรับ Glock สามสิบสี่ ของ Army ต้องชมเลยว่าแม่นกว่าพอสมควรขอรับ กลุ่มกระสุนเนี่ยค่อนข้างกระจุก ยิงนิ่งแบบผมเซอร์ไพรส์เลยขอรับ แล้วแต่สไตล์ที่ชอบเลยนะขอรับ ส่วนตัวกระผมชอบ ดับเบิลยู อี มากกว่าขอรับ ถ้าสนใจสั่งซื้อ Glock สิบเก้า ดับเบิลยู อี สามารถทักมาสอบถามได้นะขอรับ ขอบพระคุณที่รับชมขอรับ